และนี่คือเบื้องหลังการถ่ายซีรีส์เรื่องใหม่ของเรานะครับ
Be My Soul Mate ร่วมหอลงโรงครับผม
คือปังมาก
ใช่ นี่ก็เริ่มจากแต่งหน้า นี่คือซีนแรกของผมเลยนะ คือตื่นเต้นมาก เป็นซีนแรกของวันเลย
คือผมไม่ใช่ซีนแรกแต่ว่ายังหล่อมากๆอยู่ นี่เห็นไหมล่ะ
ใช่ เออ
<laughs> เฮ้ยน่าสงสารมากแอบร้องไห้จริงๆแล้ว เห็นดูดิ
เบสครับเบสเบสทิ้งเข้าไปเลยนะ
เจออะไรขนาดนั้นเนาะหมั่นไส้มันวะ
เบสพี่ดูนะถ้าเบสพี่เข้าไปอ่ะเบสหาคนกล้ามใหญ่กว่านี้ไม่ได้แล้วนะเบสมีคนเดียวนะ
ตาย
ทุ่มเทนะ
อันนี้คือซีนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นซีนในห้อง
ฉันหลับ
อันนี้แอบหลับปะเนี่ย
ฉันหลับจริง
นี่ฉันมาแอบดูเธอเล่น
ๆ ออมเหรอ
อันนี้คือการสร้างกล้ามเนื้อนะฮะ
จริงๆ คือคนที่ชอบออกกำลังกายจะรู้แบบนี้
อ๋อต่อไป location ที่สอง
อุ้ย location สอง อันนี้คือดึกมากแล้วนะครับ เป็นซีนผมโดนทอดทิ้ง เอ้า
แต่ดูสนุกแล้ว
<laughs> มันคนละซีนกัน
พอชุดมันใหญ่แล้วแกดูตัวเล็ก
อันนี้ก็คือแบบเป็นซีนจบร้องไห้ฮือๆนะครับ
ไม่นี่ซีนโรแมนติก
อ้าวเหรอเป็นซีนโรแมนติกแบบ
ใช่ ยังไม่
น่ากุ๊กกิ๊ก
อันนี้คือซีนโรแมนติกก่อน น่ารักกุ๊กกิ๊ก
อุ้ยน่ารักอยู่นะ
อันนี้ก็เป็นซีนที่แบบน่ารักมาก
ฉันหล่อมากเลยอะ
ได้เห็น แบบวิวของกรุงเทพ
เฮ้ยตีกันแล้วอ่ะแป๊บเดียวเอง ตายตาดีโตนมากเลยอ่ะ อุ้ย ร้องไห้กั้นด้วย น่าสงสารมากเลย ไม่ต้องร้องไห้นะ ร้องไห้จริงปะ
ร้องไห้จริง
และนี่คือทั้งหมดของร่วมหอลงโรงยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับทุกคน ตอนนี้ on air แล้ว
ใช่ครับ ทุกคนอย่าลืมไปดูกันนะ